ไปดูสถานการณ์ที่ปลายด้ามขวานกับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างตอนนี้พี่ไชยยงค์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่ไชยยงค์ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเก่งครับน้องสตางค์ครับผม
พี่
ไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
ไชยยงค์ครับมาขอความคืบหน้าคนร้ายซุ่มยิงทหารพรานชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ในพื้นที่บันนังสตานี่ความคืบหน้าล่าสุด เป็นยังไงบ้างครับ
ครับนะครับก็มีบาดเจ็บหนึ่งนายครับเรื่องนี้นะครับก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ขณะที่ สิบตำรวจเอกอุเทนเมธานะครับซึ่งเป็นหัวหน้าชุดร้อยพท4110นะครับส่วนหน้านะครับสสน.นำกำลังออกลาดตระเวนตามแผนจรยุทธ์นะครับตามแผนยุทธการ รักษาความปลอดภัยในพื้นที่และติดตามควบคุมนะครับความเคลื่อนไหวของขบวนการแบ่งแยกดินแดนนะครับในพื้นที่ของ บ้านอูแบหมู่หนึ่งตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาก็ขณะที่ลาดตระเวนอยู่หลังโรงเรียนอิสลามบาเจาะก็มีคนร้ายยังไม่ทราบจำนวนนะครับซึ่งแอบรอเพื่อที่จะซุ่มโจมตี หลังจากนั้นเนี่ยครับก็มีการซุ่มยิงนะครับก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่กำลังลาดตระเวน คือเป็นการโจมตีแบบฉาบฉวยนะครับยิงเสร็จก็หลบหนีเลยก็ปรากฏว่า ทำให้ สิบตำรวจจ่าสิบเอกอุเทนเมธาครับได้รับบาดเจ็บกระสุนถูกที่ไหล่ซ้ายนะครับ ก็ถือว่าบาดเจ็บสาหัสครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการยิงต่อสู้กันคนร้ายก็ได้หลบหนีก็มีการนำผู้บาดเจ็บส่งรพ.บันนังสตานะครับแล้วก็มีการส่งต่อไปโรงพยาบาลศูนย์ยะลาแล้วครับเพราะว่าค่อนข้างจะบาดเจ็บสาหัสครับก็ถือว่าเป็นการซุ่มโจมตีของฝ่ายตรงกันข้ามต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่นะครับในอำเภอ บันนังสตาครับอำเภอบันนังสตาเองนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ 20 ปีที่ผ่านมาครับไม่เคยสามารถที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยได้เลยครับอย่างน้อยครับสัปดาห์หนึ่งจะต้องมีเหตุการณ์ซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐหนึ่งเหตุการณ์ตลอดมาเลยครับตั้งแต่สมัยเมื่อปี 2547 จนถึงปัจจุบันครับหมู่บ้านตำบลต่างๆที่เป็นพื้นที่ยึดครองของขบวนการแบ่งแยกดินแดนวันนี้ก็เรายังไม่สามารถแย่งชิงพื้นที่เหล่านี้กลับมาครับยังเป็นพื้นที่เข้มแข็งและเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมขบวนการแบ่งแยกดินแดนมาโดยตลอดครับน้องเก่งน้องสตางค์นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดความ สูญเสียนะครับกับเจ้าหน้าที่รัฐครับ
ครับพี่ไชยยงค์ครับตามข่าวเนี่ยบอกว่า หน่วยจรยุทธ์14 นาย ไปเดินลาดตระเวนอยู่สวนยางพาราหลังโรงเรียนแล้วก็พบคนร้ายใช้อาวุธปืน M16 ดักซุ่มยิง แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ถูกจ่าสิบเอกอุเทนเนี่ยคือไอ้การลาดตระเวนเนี่ยมันเป็นป่าทึบหรือยังไงครับพี่ไชยยงค์มาเลยโดนซุ่มยิงได้ในระยะใกล้ครับ
หนึ่งครับ มันไม่ใช่ป่าทึบครับสองข้างทางเนี่ยครับมันค่อนข้างจะเป็นป่าละเมาะนะครับบางจุดหลังโรงเรียนก็คือสวนยางสวนผลไม้นะครับเพียงแต่ว่าคนร้ายครับไปหลบซ่อนรออยู่ก่อนนะครับ ไปอำพรางตัวรออยู่ในจุดที่เกิดเหตุก่อนเมื่อกำลังลาดตระเวนเนี่ยครับเข้ามาสู่เป้าหมายที่เขารออยู่ครับเขาก็ดักยิงเลยครับเป็นการซุ่มโจมตีแบบฉาบฉวยนะครับหลังจากซุ่มโจมตีเสร็จเนี่ยครับก็ถอนตัวหลบหนีเลยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็จะตอบโต้ด้วยการยิงปะทะพอยิงปะทะเสร็จนะครับก็ไม่กล้าที่จะติดตามคนร้ายไปเพราะไม่รู้ว่าระหว่างติดตามนะครับถ้าผีผามวิ่งติดตามไปครับอาจจะไปเหยียบกับระเบิดที่คนร้ายวางซุกซ่อนเอาไว้ก็ได้ก็เลยเราจะพบว่าหลังจากมีการยิงปะทะและฝ่ายเราบาดเจ็บนะครับเราก็จะไม่กล้าติดตามคนร้ายเราก็จะใช้วิธีการป้องกันตัวและนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลและหลังจากนั้นก็ค่อยๆแกะรอยตามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้การที่จะ ต่อสู้หรือติดตามคนร้ายครับเราก็มักจะเสียเปรียบนะครับ เพราะเราเกรงว่าในพื้นที่เหล่านั้นนะครับอาจจะมีวางกำลังซุ่มโจมตีรวมทั้งสิ่งที่เราเกรงที่สุดก็คือในเรื่องของกับระเบิดครับเพราะเราไม่รู้นะครับว่า มันจะมีกับระเบิดเพื่อหลอกให้เราติดตามเข้าไปเนี่ยครับมีหรือไม่ตรงนี้ครับเป็นประเด็นสำคัญที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยครับได้พยายามที่จะ สั่งการและก็ให้กำลังที่ออกไปลาดตระเวนระมัดระวังครับ
ครับพี่ไชยยงค์คนร้ายซุ่มรออยู่ ก่อนที่ทหารพรานเนี่ยจะลาดตระเวนเดินผ่านมันก็เข้าสูตรเดิมก็คือว่าข่าวรั่ว รู้ล่วงหน้าหรือว่าเขาเดินเส้นทางเดิมครับพี่ไชยยงค์
ครับ คือปกตินะครับหนึ่งครับการข่าวของฝ่ายตรงกันข้ามจะดี มันดีตรงไหนครับเขาจะมี สายข่าวของเขาเกาะติดอยู่ในฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐครับ เพราะเจ้าหน้าที่รัฐครับเดินออกจากฐานปฏิบัติการไปเส้นทางไหนครับเขาก็จะมีการโทรศัพท์ไปรายงานให้รู้คือเราไม่รู้ครับว่าประชาชนที่อยู่หน้าฐานนะครับคนไหนเป็นคนของ BRN นะครับเพราะนั้นนะครับพอเราจำแนกไม่ออกนะเราก็เลยไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่าใครเป็นสายข่าวในการส่งข่าวความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ให้ฝ่ายตรงกันข้ามรู้และฝ่ายตรงกันข้ามเองนะครับเขาก็มีกำลังเตรียมพร้อมอยู่ในพื้นที่ในทุกหมู่บ้านที่เขาเข้มแข็งครับ เขาไม่ต้องเสียเวลาในการประกอบกำลังเป็น2ชั่วโมง3ชั่วโมงครับหลังจากที่เขารับรู้ว่า กำลังของเจ้าที่เดินไปครับเขาอาจจะใช้ เวลาในการประกอบกำลังแค่ ครึ่งชั่วโมงก็สามารถปฏิบัติการได้รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งครับเรามักจะมีเส้นทางลาดตระเวนประจำนะครับจนทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ รู้ถึงจุดอ่อนว่าเราจะลาดตระเวนเวลาไหนอย่างไรนะครับเขาก็จะเกาะติดพอเขาเกาะติดเราระยะหนึ่งครับเขาก็จะวางแผนในการที่จะซุ่มโจมตีเราได้เราจะเห็นเป็นประจำนะครับว่า เจ้าหน้าที่เราอะครับเมื่อลาดตระเวนถึงพื้นที่หนึ่งอะครับก็จะหยุดพักนะครับอาจจะหยุดพักที่ศาลาอาจจะหยุดพักใต้ต้นไม้อาจจะหยุดพักในจุดต่างๆและปรากฏว่าแนวร่วมหรือกองกำลังติดอาวุธของขบวนการ BRN ก็จะเอาระเบิดแสวงเครื่องมาดักรอเราไว้ครับเพราะเราทำเป็นประจำประจำจนทำให้เขานะครับสามารถที่จะ กำหนดจุดในการโจมตีเราได้ครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับพี่ยงช่วยวิเคราะห์หน่อยไอ้ BRN ที่มันก่อเหตุโจมตีทหารพรานครั้งนี้ฝั่ง BRN เนี่ยมันใช้กำลังสักกี่คนครับ
ไม่เกิน3คนครับ นะคือเป็นชุดเล็กๆนะในหมู่บ้านนะครับในการที่จะซุ่มโจมตีแบบฉาบฉวยไม่ได้คิดที่จะละลายกองกำลังไม่ได้คิดที่จะยึดอาวุธของเจ้าหน้าที่แต่ต้องการให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแล้วก็ดูจากการซุ่มยิงนะครับก็ยังคิดว่าไม่ใช่ชุดของ RKK ครับแต่เป็นชุดธรรมดาธรรมดาที่เรียกว่าหน่วยช่วยรบนะครับแนวร่วมในพื้นที่หรือเปรมูดอครับนะไม่ได้เป็นชุดใหญ่และก็ไม่ได้เป็นชุดที่เป็นมืออาชีพในการสังหาร เพราะถ้าเป็นมืออาชีพเนี่ยครับจะต้องเสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บจะต้องมีหลายคนครับเพราะในการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ครับไม่ได้ทิ้งระยะห่างกันนักนะครับสามารถที่จะกำหนดเป้าหมายในการที่จะทำให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ครับ
ค่ะพี่ไชยยงค์คะประเด็นต่อไปค่ะชวนพี่ไชยยงค์คุยเรื่องความคืบหน้าคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงนายกอาร์มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะตอนนี้มันมีความคืบหน้าอย่างไงบ้างคะ
ครับตอนนี้นะครับในทางของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับก็มีการ ปิดล้อมพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีการ ลาดตระเวนนะครับในพื้นที่เป้าหมายนะครับในอำเภอใกล้เคียงซึ่งมีข่าวว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมนะครับโดยเฉพาะวันนี้ครับ ก็พยายามที่จะเข้าถึงเป้าหมายที่ เป็นผู้ร่วมในการก่อเหตุครับไม่ใช่ชุดมือปืนเพราะตามรายงานข่าวของ หน่วยข่าวครับชุดที่เป็นผู้ลงมือวันนี้นะครับได้ข้ามไปประเทศมาเลเซียแล้วนะครับแต่แนวร่วมที่เป็นผู้ชี้เป้าที่เป็นผู้ส่งข่าวและก็เป็นส่วน หน่วยหลังนะครับยังอยู่ในพื้นที่ครับซึ่งวันนี้นะครับกองกำลังทหารเนี่ยครับกำลังล็อกเป้าอยู่ว่าจะนำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาเป็นพยานหรือมาสอบสวนมาซักถามเพื่อที่จะ เข้าถึง รายละเอียดนะครับของกลุ่ม ผู้ร้ายกลุ่มนี้นะครับแต่ในส่วนของตำรวจนะครับล่าสุดก็ได้พูดคุยกับพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีนะครับก็บอกว่า ท่านก็บอกว่านะครับ วันนี้นะครับมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนครบเกือบทุกเรื่องตั้งแต่ส่วนสนับสนุนตั้งแต่ส่วน เกี่ยวข้องนะครับมีอยู่หลายๆส่วนรวมทั้งในส่วนของผู้ที่บงการด้วยแต่ก็คือยังไม่สามารถที่จะ รวบรวมและก็สรุปรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับยังต้องรอพยานรอหลักฐานบางส่วนนะครับแต่พอจะมีรายละเอียดแล้วนะครับซึ่ง ก็ถือว่าหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุนะครับก็ต้องหลบหนีไปฝั่งมาเลเซียก่อนเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับและหลังจากนั้นสักระยะหนึ่งก็จะกลับมาเพราะนั้นนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องมีความอดทนในการรอคอยและก็มีงานการข่าวรวมทั้งการเกาะติดในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ร่วมกันในการปลิดชีพนายกอาร์มนะครับและวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่มีการพระราชทานเพลิงศพนายกอาร์มด้วยนะครับก็ถือว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับน่าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า15วันนะครับถึง1เดือนคดีนี้นะครับถึงจะสามารถที่จะมีการนำตัวผู้ต้องสงสัยเข้าสู่ขบวนการได้แต่ จากงานการข่าวครับเชื่อว่านะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับ จะมีคนที่จะถูกจับกุมในพื้นที่นะครับเพื่อนำไปสู่การสืบสวนนำไปสู่การซักถามในข้อหาที่เป็นมีส่วนร่วมในการวางแผนยิงนายกอาร์มไม่ต่ำกว่า3คนครับที่วันนี้ครับถูกล็อกเป้าอยู่ครับ
ครับ อืม ครับ
พี่ไชยยงค์คะประเด็นต่อไปไปคุยเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศก่อนเทศกาลลอยกระทงค่ะ เห็นว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามีการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการและสถานบันเทิงในเมืองเบตงค่ะ พี่ไชยยงค์คะปกติช่วงเทศกาลลอยกระทงในเมืองเบตงมีการท่องเที่ยวกันคึกคักแค่ไหนคะ
ที่เบตงนะครับการท่องเที่ยวในเทศกาลลอยกระทงคึกคักทุกปีครับโดยเฉพาะปีนี้นะครับยังจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียครับเข้ามาเที่ยวนะครับคิดว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 คนนะครับ สำหรับชาวมาเลเซียครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีชาว ที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นชาวบ้านอยู่ในอำเภอเบตงอีกครับที่จะออกมาร่วมฉลองกับงานเทศกาลไปลอยกระทงในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากการตรวจสอบนะครับ ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้เดินทางไปตรวจสอบดูสถานบันเทิงต่างๆนะครับซึ่งจะ มีเงินสะพัดมากนะครับในช่วงของวันลอยกระทงนะครับตรวจสอบถึงความปลอดภัยตรวจสอบถึงมาตรการในการที่จะไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายนะครับตรวจสอบถึง ด้านของการที่จะ ไม่ให้มีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนะครับมีการกำชับเรื่องของพลุเรื่องของดอกไม้ไฟนะครับเรื่องของสิ่งเทียมวัตถุระเบิด ในขณะเดียวกันครับทางฝ่ายปกครองตำรวจภูธรนะครับและก็ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับและก็กองกำลังท้องถิ่นของชาวบ้านก็ได้มีการประชุมวางแผนในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับซึ่งเบตงนะครับถือว่าเป็นเมืองที่ไม่มีการก่อการร้ายเกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุด5ปีนะครับเพราะนั้นนะครับตรงนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทำเงินให้กับ คนในอำเภอเบตงค่อนข้างมากนะครับและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็คือนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียเพราะนั้นนะครับที่นี่การรักษาความปลอดภัยครับมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่นครับก็กำลังที่เข้มแข็งที่สุดในพื้นที่ของเขตเทศบาล อำเภอเบตงครับก็คือกองกำลังของประชาชนครับนะครับ ไม่ใช่กองกำลังของ เจ้าหน้าที่รัฐครับประชาชนเขาจะจัด เป็นขบวนการมีเป็นหูเป็นตาและก็รักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของเขาเองอย่างเข้มแข็งครับ
ครับพี่ไชยยงค์นอกจากเบตงแล้วเนี่ยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
เขาจัดงานลอยกระทงกันคึกคักไหมครับแล้วก็น่าเป็นห่วงแค่ไหนครับสำหรับปีนี้ครับ
นอกจากเบตงก็อำเภอหาดใหญ่ครับอำเภอหาดใหญ่เนี่ยครับก็ถือว่าเทศกาลของ งานลอยกระทงนะครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาเป็นจำนวนมากเหมือนกันครับจากการตรวจสอบปีนี้ครับโรงแรมทุกโรงเต็มนะครับก็แสดงว่าคนมาเลเซียนะครับบริษัททัวร์มีการจองเข้ามาแล้วล่วงหน้านะครับนอกจากนั้นในการจัดเทศกาลเบตงที่หาดใหญ่นะครับก็มีทั้งการจัดโดยเทศบาลนครหาดใหญ่การจัดโดยเทศบาลตำบล เทศบาลตำบลคอหงซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ด้วยนะครับรวมทั้ง ในพื้นที่เทศบาลใกล้เคียงเช่นเทศบาลคลองแห นะครับและก็เทศบาลนครสงขลานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีการจัดใหญ่มากครับปีนี้เพราะว่าหลังจากที่หมดเรื่องของโควิดไปนะครับถือว่าการท่องเที่ยวในหาดใหญ่มีความ มีการฟื้นตัวอย่างคึกคักครับนะครับตั้งแต่วัน ในวันโดยเฉพาะครั้งนี้นะครับมันติดกับวันศุกร์ครับปกติวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนักท่องเที่ยวมาเลเซียจะเข้ามาเป็นปกติอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นเทศกาลเกี่ยวกับลอยกระทงด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวจึงเข้ามามากกว่าปกติครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในประเทศมาเลเซียมีชาวอินเดียที่ทำงานอยู่ค่อนข้างมากครับวันนี้ครับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียคือนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่เข้ามายังเบตงเข้ามายังหาดใหญ่ครับก็กลายเป็นมีสีสันของนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างคึกคักมากครับ
ครับพี่ยงแล้วในส่วนปัตตานีกับนราธิวาสเนี่ยเขาลอยกระทงกันไหมครับ
ค่ะ
เทศบาลจัดครับนะแต่มีการลอยกระทงเนี่ยครับไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือผู้รู้ทางศาสนาอิสลามนะครับเขาก็ไปบัญญัติว่าเรื่องของการลอยกระทงเนี่ยครับเป็นประเพณีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสนาของศาสนาพุทธครับดังนั้นก็เลยทำให้ผู้ที่เคร่งครัดอยู่ในศาสนาอิสลามนะครับจะไม่มาร่วมในงานลอยกระทงครับแต่หนุ่มสาวที่เป็นคนกำลังรุ่นใหม่นะครับจะเข้ามาเที่ยวงานลอยกระทงค่อนข้างมากครับแต่อาจจะไม่ลอยกระทงแบบเราแต่มาเที่ยวนะครับมาหาความสำราญมาเดินมาซื้อของนะครับแต่จะไม่ซื้อกระทงไปลอยแบบคนไทยพุทธครับ
ค่ะพี่ไชยยงคะประเด็นต่อไปค่ะเห็นว่ากรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาเข้าพบนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นมีภาพบรรยากาศออกมาพี่ไชยยงพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีการพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ครับนะเรื่องพูดคุยนะครับเรื่องต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ผมเนี่ยครับตั้งกระทู้ถามในที่ประชุมก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งผมก็ถามว่า 20 ปีที่ผ่านมานะครับเราเสียงบประมาณไปขนาดนี้นะครับและก็ยังมองไม่เห็น ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นผมก็ถามทางท่านรัฐรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหมว่า กองทัพจะมีรูปแบบใหม่ในการที่จะแก้ปัญหาความไม่สงบนะครับให้มันสามารถยุติให้มันเร็วกว่านี้หรือไม่นะครับรวมทั้งถามว่า กองทัพเนี่ยครับจะยกระดับของ ขบวนการ BRN นะครับให้เป็นกลุ่มก่อการร้ายตามที่มีข่าวหรือไม่นะครับผมถาม2ประเด็นหลักๆครับ ก็ได้รับคำตอบว่านะครับข้อที่หนึ่งนะครับยอมรับว่าการแก้ปัญหา ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันล่าช้าจริงนะครับและก็แนวทางที่ใช้จำเป็นจะต้องมีการปรับแก้ให้มันเหมาะกับสถานการณ์นะครับรวมทั้งทางรัฐบาลนะครับก็ยังเห็นถึงว่า เรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องแก้ที่เศรษฐกิจด้วยจะต้องแก้ให้คนมีงานทำนะครับเพราะเขายังมองว่าถ้าเศรษฐกิจดีท่องเที่ยวดีคนมีงานทำนะครับก็จะทำให้ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ลดน้อยลงนั่นเป็นมุมมองที่ผ่านมาซึ่งลักษณะคล้ายๆกันของรัฐบาลครับตั้งแต่สมัยที่ท่านเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีก็มักจะใช้มุมมองนี้แล้วก็ลงไปนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการพัฒนานะครับซึ่งก็ไม่ได้ผลนะครับ วันนี้ครับท่านภูมิธรรมก็ยังคิดว่าโจทย์ข้อนี้ยังต้องทำต่อนะครับ เพราะยังมองว่าโจทย์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้คือเรื่องการว่างงานคือเรื่องของความยากจนนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะยกระดับ ขบวนการ BRN ให้เป็นองค์กรก่อการร้ายนะครับรัฐมนตรีกลาโหมท่านบอกว่าได้หารือกับหลายๆส่วนนะครับ ทั้งกองทัพทั้งสภาความมั่นคงและอื่นๆครับยังไม่สามารถที่จะตกผลึกในเรื่องนี้ได้เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจะต้องคือหนึ่งนะครับ จะต้องดูให้ได้ว่าถ้าประกาศให้ BRN นะครับเป็นองค์กรก่อการร้ายแล้วได้อะไรและจะเสียอะไร บางหน่วยงานก็บอกว่าถ้ายกระดับ BRN ให้เป็นองค์กรก่อการร้ายอะครับความรุนแรงในพื้นที่อาจจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นยังต้องรอเวลาแต่สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ รัฐมนตรีกลาโหมครับนายภูมิธรรมเวชยชัยเขาบอกว่าอาจจะใช้ในการประกาศให้ขบวนการ BRN นะครับเป็นอาชญากรข้ามชาติครับ
อืม
นะครับเพราะว่าถือว่า BRN นะครับอยู่ในประเทศมาเลเซียและมาก่อการร้ายในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าสามารถที่จะทำให้เป็นอาชญากรหรืออาชญากรรมข้ามชาตินะครับตรงนี้เราไม่ต้องออกกฎหมายใหม่ครับเรามีกฎหมาย รองรับอยู่แล้วนะครับในการที่จะจัดการกับอาชญากรข้ามชาตินะครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเขาพลิกมุมมองตรงนี้นิดเดียวก็อาจจะมีประเด็นใหม่ในการที่จะแก้ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ครับประเด็นที่สองที่ผมถามเมื่อวานครับผมบอกว่าท่ามกลางความสับสนอลหม่านของข่าวสารเรื่องเกาะกูดนะครับ วันนี้ครับทางกลาโหมเนี่ยครับจะจัดการอย่างไรในการที่จะสร้างความมั่นใจในการที่จะสื่อสารนะครับให้กับ ประชาชนมั่นใจว่า เราเนี่ยครับจะมีการบริหารจัดการพื้นที่ทับซ้อนหลังเกาะกูดนะครับให้มีความเป็นธรรมและก็ไม่สูญเสียให้กับ กัมพูชาอย่างที่ประชาชนเขาเป็นห่วงเป็นใยนะครับซึ่งรัฐมนตรีกลาโหมท่านก็บอกว่าเรื่องเกาะกูดนะครับเป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งหนึ่งอยากบอกกับชาวบ้านว่าประเด็นเกาะกูดให้ตัดออกไปเลยอย่าเอามา ตั้งเป็นประเด็นเพราะเกาะกูดยังไงก็เป็นของเรานะครับในส่วนของไหล่ทวีปนะครับซึ่งมีปัญหาเขตเศรษฐกิจ200ไมล์ทะเลที่เรียกว่าเศรษฐกิจจำเพาะซึ่งทับซ้อนกันอยู่นะครับแล้วก็มี MOU 44 44นะครับเป็นกรอบในการพูดคุยกันก็จะต้องพูดคุยกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ยินยอมที่จะ ดำเนินการให้เราเสียเปรียบในพื้นที่เหล่านี้และอาจจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับรวมทั้งในคณะทำงานนะครับก็จะมีกรมสนธิสัญญาจะมีการตั้งทูตพิเศษอะไรต่างๆขึ้นมาครับเพื่อที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ ท่านภูมิธรรมบอกว่าอย่าเป็นกังวลนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบร้อนในการเรื่องที่จะไปแบ่งผลประโยชน์นะครับเขมรต่างหากหรือกัมพูชาต่างหากที่เขารีบร้อนนะครับเพราะนั้นเมื่อเราไม่รีบร้อนนะครับเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลเราไม่มีกรอบว่าจะต้องเจรจาให้เสร็จภายในปีนั้นปีนี้นะครับแล้วก็ยังมองถึงว่าในอนาคตข้างหน้านะครับอีก10ปี15ปีนะครับ การใช้พลังงานมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับพลังงานอื่นๆจะมาทดแทนการใช้แก๊สใช้น้ำมันในท้องทะเลนะครับก็จะลดน้อยลงนะครับตรงนี้ครับก็บอกว่าจะพยายามที่จะ สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนให้ดีที่สุดครับนี่คือประเด็น2ประเด็นที่ผมถามเมื่อวานนะครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับ
ค่ะพี่ไชยยงคะสุดท้ายค่ะเรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้มีเรื่องไหนที่ถูกพูดถึงบ้างคะ
เรื่องเล่าสภากาแฟวันนี้ครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีการปล่อยข่าวว่าจะมีความไม่ปลอดภัยนะครับในการลอยในเทศกาลลอยกระทงโดยเฉพาะในเกาะต่างๆครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเกาะพะงันเกาะสมุยนะครับซึ่งมี นักธุรกิจชาวอิสราเอลเข้ามาประกอบธุรกิจเป็นจำนวนมากแล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้ครับจากสำนักข่าวหนึ่งของต่างประเทศนะครับเตือนเข้ามาให้ชาวอิสราเอลที่อยู่ในพื้นที่ของเกาะพะงันนะครับและอื่นๆเนี่ยครับระมัดระวังตัวเพราะพบว่า มีการส่ง มีขบวนการที่จะเข้ามาที่จะมาก่อการร้ายในพื้นที่ของเกาะพะงันนะครับโดยพุ่งเป้าหมายไปที่ ชาวอิสราเอลครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้สร้างความแตกตื่นให้เกิดขึ้นนะครับกับ คนที่ทำธุรกิจและก็นักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวในเกาะต่างๆโดยเฉพาะเกาะพะงันนะครับมีการสอบถามมีการ หาข่าวข้อเท็จจริงครับว่าเรื่องนี้เป็นข่าวข้อเท็จจริงหรือไม่นะครับและก็ถ้าเป็นเรื่องที่มีข้อเท็จจริงนะครับเจ้าหน้าที่แก้ปัญหาอย่างไรจะรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสภากาแฟที่พูดถึงนะครับเพราะมันประจวบกับว่าข่าวนี้ออกมาตรงกับเทศกาลลอยกระทงพอดีซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเข้ามาในพื้นที่ของภาคใต้เป็นจำนวนมากนี่ก็กลายเป็นข่าวหนึ่งครับที่สร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับและก็เป็นเรื่องที่สภากาแฟหยิบยกขึ้นมาพูดกันครับนะเรื่องที่สองครับที่สภากาแฟให้ความสนใจนะครับมีทั้งถอนใจโล่งอกมีทั้ง แสดงความไม่สบอารมณ์ครับก็คือเรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับอดีตรองผบ.ตร.ที่ผลสุดท้ายนะครับ
ครับ
ทาง คณะ ตุลาการนะครับศาลปกครองสูงสุดนะครับออกมติมีมติว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งไม่เป็นไปตามมติของอนุกรรมการที่บอกว่าคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับออกจากราชการไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็ถือว่า2วันนะครับวันแรกคนมีอารมณ์ดีใจนะครับสำหรับคนที่ยืนอยู่ข้างของบิ๊กโจ๊กพอวันที่2ครับอารมณ์โมโหก็ไปเกิดกับคนที่อยู่ข้างบิ๊กโจ๊กนะครับแต่อีกอารมณ์หนึ่งนะครับก็ไปเกิดกับคนส่วนหนึ่งที่เห็นว่าการตัดสินของศาลปกครองสูงสุดชอบด้วยกฎหมายครับนี่คือเรื่องของสภากาแฟที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดชัยที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของภาคใต้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ไชยยงค์มากเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอย่างว่านะครับไอ้เรื่องบิ๊กโจ๊กจริงๆเนี่ยคือที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ยังไม่มีข่าวอย่างเป็นทางการนะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะชี้ขาดเรื่องบิ๊กโจ๊กยังไงเมื่อวานก็ข่าวปล่อยมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับว่ารอดกับไม่รอดเดี๋ยวข่าวอย่างเป็นทางการเนี่ยเดี๋ยวรอ ที่ประชุมศาลปกครองสูงสุดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ